ลุงใช้คำว่า before คือก่อนที่จะมาคุยกับลุงรู้จักกับลุงนะวันนี้นะ กับ after หลังจากลุง ปล่อยพลังงานบริสุทธิ์ผ่านเสียงของลุงให้กับหนู หลังจากนี้แล้ว มันสดชื่นทั้งตัวงั้นเหรอ
สดชื่นค่ะคุณลุงตัวหนูเบาหัวหนูเบามากเลยตั้งตอนแรกที่หนูดูคุณลุงไลฟ์สดมาเนี่ยหัวหนูยังแบบ
พอไม่ต้องมากครับ
หนูเข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่ต้องมากครับ เปรียบเทียบเลยเหมือนกับเปลี่ยนผ้าผืนใหม่ไปเลยหรือเปล่าใส่ชุดใหม่เปลี่ยนชุดใหม่ชุดเก่าเลย
ใช่ค่ะใส่เสื้อผ้าใหม่เลยค่ะ
เหมือนกับถอดรองเท้าคู่เก่าทิ้งไปแล้วก็ใส่ใหม่เลยความรู้สึกเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็พลิกโลกเลยแบบนี้ ใช่ไหมอุปมาว่าโอ้โหพลิกในโลกกลับขั้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือความรู้สึกเป็นงั้นจากมือเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือประมาณนั้นหรือไม่
ใช่ค่ะ
แน่ใจนะ
หน้ามือเป็นหนึ่งมือเลยค่ะ
โอ้ถ้าคิดว่าเอาได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับประมวลเลย
ตอนนี้หนูเต็ม100%เลยค่ะร่างกายหนู
โอ้โห
รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเยอะเลยมากเลยค่ะคุณลุง
โอ้โห รู้สึกเสียงเสริงแจ๋วแจ้วแจ๋วแจ๋วดีกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
นะขยับเนื้อขยับตัวคล่องแคล่วแว่วว่องจริงๆนะ
ได้ค่ะจริงค่ะ
อย่ามา เอาใจลุงนะครับ
ไม่ค่ะตอนแรกหนูยังแบบหัวหนูเนี่ยหมุนไม่ได้แต่ตอนเนี้ยหัวหนูหมุนได้แล้วค่ะสบายมากเลย
ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ ฟังให้ดี
ค่ะ
หน้าม้าลุงแง่แง่ได้มีการเตรียมกันไหม
ได้ค่ะ หนูไม่ใช่หน้าม้าค่ะเพราะหนูมีโรคประจำตัวจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยหนูก็ได้พักงาน1 เดือนเพราะร่างกายหนูแย่มากคือไม่มีแรงหนูไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าม้าแต่หนูอะรักตัวเองรักครอบครัวอยากให้ตัวเองแข็งแรงอะค่ะหนูก็ถือว่าหนูมีบุญที่หนูได้มาเจอกับคุณลุงนะคะกับทีมงานนะคะ
นิดนึงถามว่าประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
หนูทำงานโรงแรมค่ะหนูเป็นแม่บ้านโรงแรมค่ะ
โอ้โอเคดีใจด้วยที่บอกสถานะทางอาชีพนะ
ค่ะ
โอเคด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะที่เขาตราหน้าเรามาตั้ง จาก24 25 ปีจนกระทั่งมาถึง40 ปี42 ปี44 ปีเนี่ยโอ้โหทรมานนะนั่น
ค่ะ
เขาตราหน้าเขาประทับตราเราเลยตีตราเลยนะครับว่า นะ โรคพุ่มพวงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่รักษาไม่หายตายอย่างเดียว ลุงบอกว่าลุงช่วยคนมาเยอะพวกนี้นะครับ นะก็หนูก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นกันแล้วกันนะ
ค่ะ
จะไปบอกว่ากี่พันกี่หมื่นจะไปสนใจตัวเลขตัวนั้นแต่เอาปัจจุบันทันด่วนในขณะนี้ก็แล้วกันมาพิจารณาเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นของใหม่จริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดสมมติว่านะ ทางนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์